สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูแหววในวิชา Maker เหมือนเดิมนะคะ เอ่อเดี๋ยวครูแหววจะพานักเรียนไปทำอะไรไปทำสิ่งประดิษฐ์อะไรนั้น เดี๋ยวติดตามชมกันเลยค่ะก่อนที่เราจะลงมือประดิษฐ์สิ่งของนะคะ เราจะต้องมาออกแบบ สิ่งของของเราก่อนออกแบบสิ่งประดิษฐ์ของเราก่อนนั่นก็คือ สิ่งแรกก็คือ ชื่อสิ่งประดิษฐ์นะคะ พร้อมด้วยรูปภาพหรือภาพวาดนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองคือ วัสดุและอุปกรณ์ วัสดุและอุปกรณ์ของเราประกอบด้วยอะไรบ้างให้เรียนเขียนมาด้วยนะคะ แล้วก็ขั้นที่สาม ขั้นตอนการประดิษฐ์ นักเรียนประดิษฐ์อย่างไรขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ว่ามานะคะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายประโยชน์ของสิ่งประดิษฐ์ ว่าสิ่งของที่เราประดิษฐ์เนี่ยสามารถใช้สอยอะไรได้บ้างค่ะ
มาถึงขั้นตอนในการทำนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะฉีกกระดาษออกเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ นำมาม้วนๆให้มันเป็นคล้ายๆหลอดนะคะนักเรียน แล้วก็จะเอากาวติดเพื่อที่จะให้มัน สามารถอยู่คงทนนะคะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะ คุณครูจะทำวงกลมนะคะ โดยใช้วงเวียน ซึ่งวงกลมนี้จะทำเป็นสองอัน วงกลมอันนึงจะเล็กกว่า เพื่อทำเป็นฐานนะคะ หลังจากที่ทำวงกลมเสร็จแล้วคุณครูก็จะรีดกระดาษให้แบน แล้วคุณครูก็นำกระดาษเนี่ยมาทากาวติดกันนะคะ ความยาวของกระดาษนั้นจะได้เท่ากับความยาวรอบรูปของรูปวงกลมนะคะนักเรียน และตอนนี้คุณครูก็กำลังจะตัดกระดาษให้มันมีความสวยงาม แล้วก็ คุณครูกำลังจะทากาว เพื่อที่จะใช้ ประกอบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนประดิษฐ์สิ่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาพูดถึงเรื่อง สิ่งที่จะต้องส่งคุณครูมาด้วยก็คือ สิ่งแรกก็คือสิ่งประดิษฐ์นะคะ ที่เรียนประดิษฐ์ขึ้นมา แล้วก็ อย่าลืมการนำเสนอของตัวเองให้ทำเป็นคลิปวิดีโอส่งคุณครูค่ะ